วันนี้ก็จะมาแนะวิธีการทำ อ่า ลิ้นชักแบบง่ายๆนะครับ เป็นลิ้นชักไม้ไม้สนนะ ไม้พาเลทเนี่ย ครับ ก็ก่อนอื่นคุณท่านผู้ชมก็ต้องกำหนดความสูงของตัวข้างลิ้นชักก่อนนะ ความลึกก็อ้างอิงจากรางขนาดความยาวของรางลิ้นชักก็ได้นะครับผม นะ อ่าส่วน ก็คือว่ากำหนดความสูงได้แล้ว ก็จะติดตรงตำแหน่งไหนก็มาร์คให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ นะครับ ติดราง คือติดตัว รางเข้าลิ้นชักก่อนนะ รางติดใต้ลิ้นชัก ครับผม แล้วก็ติดข้างนะครับผมให้เรียบร้อยนะ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายแบบคร่าวๆนะครับผม พอติดได้แล้วนะครับผมพยายามให้ร่องไฟตรงนี้นะครับ มัน มันเท่ากันนะครับผมเห็นไหมครับร่องไฟที่ห่างระยะห่างนะครับ ให้มันเท่ากันนะ อันนี้ก็ง้างมาหน่อยละ เพราะว่าสกอตเทปมันไม่ค่อยอยู่นะ มันเป็นสกอตเทปพันสายไฟนะครับผมก็มาแปะไว้ให้ช่องไฟมันใกล้เคียงกันนะครับ นะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าไม่ติดแล้วมันไอ้ข้างนี้ชักข้างนี้ชักมันจะร่วงไงใช่ไหม คราวนี้ให้เราหาเศษไม้นะ ตัด ผมก็ใช้เศษไม้เศษนี้นะครับ ก็คือตัดแล้วก็ ให้มันเข้าไปตรงนี้นะให้มันเข้าไประหว่างกึ่งกลางของ ด้านใต้นะ เข้าไปตรงสุดสุดปลายลิ้นชักเลยข้างลิ้นชักเลย ดูว่ามันตึงๆตรงไหนไหม นะครับไปให้มันขนานกันนะทั้งไปทั้งกลับนะ ถ้ามันแค่ฝีๆนิดๆนะครับผมก็สามารถ ตัด ข้างด้านหลังตูดลิ้นชักได้เลยนะครับผมแต่ถ้ามันมีบางช่วงนะเราเข็นเข้าไปอย่างเงี้ย บางช่วงมันตึงๆแสดงว่ายังไม่ได้ต้องตัดให้มัน เจียนให้มันสั้นลงอีกนิดนึงนะครับผม ต้องให้ร่องไฟตรงนี้เท่าเนี่ยนะข้างลิ้นชักสองข้างนะ หาก็เทปมาแปะไว้ นะครับ อันนี้ผมก็ตัดได้แล้วนะครับผมผมตัดได้แล้ว นะครับ ผมลองใส่ให้เข้าไปด้านล่างนะใส่ให้ขนานนะ ดันเข้าไปให้ขนานดูว่ามันตึงไหม แต่ผมว่ามันไม่ตึงไงผมรู้สึกว่ามันแค่มันแค่สัมผัสด้านข้างเลยลิ้นชักแบบฝีๆนะ ไม่ได้ตึงมากก็แสดงว่า เราสามารถ อ่าประกอบได้เลยนะครับ นะ ก็ไม่ ไม่ก็ถือว่าไม่ตึงสมมติถ้า ถ้าใส่เข้าไปแล้วดันไปตรงช่วงไหนช่วงหนึ่งของข้างลิ้นชักเนี่ยมันตึง ถ้าเราไปทำตัดประกอบเลยลิ้นชักจะใส่ไม่ได้นะครับมันจะตึงนะครับ หลังจากที่ตัดได้ขนาดความกว้างของ ตูดลิ้นชักแล้วผมก็ลองมาประกอบดูนะครับผม อันนี้คือ อันนี้คือด้านหน้านะ อันนี้คือด้านข้างเนี่ย อันนี้ด้านหลังตูดลิ้นชักนะ ก็ลองเอาแม็กทากาวยิง เอาแม็กล็อกนะครับผม แล้วก็ลองใส่รางดูก่อนนะ แล้วเราก็นะขั้นตอนต่อไปพอเราประกอบเสร็จแล้ว ก่อนที่เราจะปิดตูดลิ้นชักใช่ไหม เราก็ลองไปใส่ในรางอีกทีก่อนดูซิว่ามันตึงไหมอะไรยังไง เราจะได้แก้ไขได้ถูก ก่อนที่จะมามาปิดอ่าใต้ลิ้นชัก อ่าเนี่ยครับ ก็ลื่นดีนะ ลื่นดีลื่นดี ถือว่าใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ อ่า ครับ ถือว่าใช้ได้ฮะ ไม่ ไม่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 มีว่าตึงช่วงไหน ลื่นดีฮะ เดี๋ยวก็ผมก็จะทำการปิดใต้ลิ้นชักนะครับ พื้นมันนะนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมก็ใส่พื้นใส่รางเรียบร้อยแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองใส่กับตัวตู้ดูนะใส่ลำบากหน่อยครับ เพราะมือเดียวครับ มือมือถือโทรโทรโทรศัพท์นะอ่ะก็ลื่นดีฮะนะครับผม เดี๋ยวก็เหลือใส่หน้าหน้าลิ้นชักนะ ก็มีมือจับอาจจะทำตัวล็อกเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวก็ว่าอีกเรื่องหนึ่ง แต่ในส่วนของอาการทำตัวลิ้นชักก็เป็นที่เรียบร้อยละ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะใช้เป็นแนวทางนะ อันนี้ก็เป็นลิ้นชักรางล้อนะ สีขาว ทั่วๆไปนะ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ประมาณนี้ฮะ ลื่นดี ครับ นี่ผมก็ทำการใส่หน้าลิ้นชักเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ มันก็จะออกประมาณเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเหลือก็ใส่อ่ามือจับนะแค่นั้นก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะ ก็ประมาณนี้ครับ
Lost on the freeway. Well, this must be L A. Tired and lonely.